สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ Perfectcar ทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเราที่ Perfectcar Channel นะครับ อยู่กับเราที่โชว์รูม Perfectcar นะครับ ซอยราซา แปดสิบเจ็ด เขตบางนา ถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า กรุงเทพครับผมนะ วันนี้ก็มีรถสวยๆนะครับนำมารีวิวนะครับ เป็นรถเก๋งนะครับ แบรนด์ยอดนิยมนะครับ จะเอามารีวิวให้แฟนเพจเราได้ดูกันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลยนะครับ Honda Civic นะครับโฉม เอฟ ซี นะครับ หนึ่งจุดแปด ตัว E Auto นะครับ เป็นระบบเกียร์ ซี วี ที รถปี สองพันสิบเจ็ด สีเทา พามาดูโฉมหน้ากันนิดนึงสำหรับเจ้า Civic คันนี้นะครับ ราคานะครับ ป้ายแดงเนี่ย ขายกันอยู่ที่ตอนเขาเป็นป้ายแดงนะ ขายกันอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่มาอยู่กับเราที่นี่นะครับ เราขายเพียง หกแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับ ยังไม่หมดเท่านี้นะครับอ่ายังไม่หมดเท่านี้เรายังมีส่วนลดโปรโมชั่นนะครับ ให้แฟนเพจหรือลูกค้าของเราอีกนะครับ เป็นโปรโมชั่นลด สิบ เท่านะครับ จอง หนึ่งพัน ลดไปเลย หมื่น นะครับ จอง สองพัน ลด สองหมื่น นะครับ และจอง สามพัน ลดไปเลย สามหมื่น เท่ากับว่าถ้าจอง สามพัน ส่วนลด สามหมื่น นะครับ ราคาจะเหลือแค่ ห้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวพามาดูเจ้า Civic คันนี้กันหน่อยครับนะครับ ก็โฉมหน้าเป็นที่คุ้นเคยกันนะครับ ในส่วนของ Civic เอฟ ซี คันนี้นะครับ ก็ตัว E เนี่ยจะมีเอ่อเป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ แล้วก็มีไฟ Daylight นะครับไฟ Daylight ก็ติดตลอดนะครับ ทั้งกลางวันกลางคืนนะครับ แล้วก็กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ โลโก้ Honda เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ ป้ายทะเบียนกรุงเทพคันนี้นะครับ เลขทะเบียนสวยมากนะครับ ห้า กว เก้าแปดศูนย์ นะครับ กรุงเทพมหานครนะครับสำหรับด้านข้างนะครับ สอดแทรกไฟเลี้ยวเข้ามาฮะนะครับ เวลาเปลี่ยนเลนนะครับ เปิดไฟเลี้ยวเห็นได้อย่างชัดเจนเลยสำหรับเจ้าคันนี้นะอ่าระบบเบรกคันนี้เป็นดิสเบรกสี่ล้อแล้วนะครับ เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับ แล้วก็เป็นแม็กอลูมิเนียม สีเทานะครับ จากศูนย์ Honda เลยนะครับ ยางดอกแน่นๆนะครับ ใช้งานได้อีกนานนี่นะครับ อ่าก็กระจกมองข้างก็เป็นกระจกไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับอ่ากระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับ มือเปิดนะครับ มีระบบล็อกด้วยปุ่มกดนะอ่าแล้วก็เดี๋ยวมาชมด้านหลังกันนิดนึงนะครับสำหรับ Civic คันนี้นะครับ คันนี้รองรับระบบน้ำมัน อี แปดห้า ด้วยนะครับผมอ่าก็ข้างหลังนะครับ เพิ่มเติมในความปลอดภัยก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยให้ สอง จุดนะครับ ไฟ เขาเรียกว่าโคมสะท้อนแสงนะครับ เวลากลางคืนนะครับ รถส่องไฟเข้ามาก็จะมีไฟสะท้อนออกไปนะครับผมอ่าเดี๋ยวมาดูข้างหลังกัน ปุ๊บ นี่ Civic นะครับ กว้างขวางนะครับ อ่า บรรจุของได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เครื่องมือแม่แรงนะครับยางอะไหล่มีให้ครบถ้วนนะ อ่า ดูตัวถังได้เลยเป็นสีเดิมๆมาจากศูนย์นะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำแน่นอน เรารับประกันในส่วนของบอดี้รถยนต์ครับผม อ่า ไปชมภายในกันไหมไปชมภายในกันต่อนะครับ ไป อ่า นะครับ ก่อนจะพามาดูภายในนะครับ ย้ำราคาเจ้า Civic คันนี้กันอีกทีหนึ่งนะครับ ราคาเนี่ยอยู่แค่ หกแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท หากส่วนลดโปรโมชั่นแล้วลูกค้าจอง สามพัน ได้ส่วนลด สามหมื่น ราคาจะเหลือแค่ ห้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับ ห้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท กรณีฟรีดาวน์นะครับ คุณอยากทราบว่าผ่อนเท่าไหร่นะครับ เรทดอกเบี้ยพิเศษถูกสุด สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่ ปี สองจุดเก้าเก้า ห้า ปี สามจุดแปดเก้า หก ปี กรณีผ่อน หก ปีเนี่ย ค่างวดคันนี้จะอยู่ประมาณ หมื่น หลักร้อยบาทเท่านั้น ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับ ถ้าคุณซื้อป้ายแดงนะครับ ดาวขั้นต่ำของ Honda นะครับ ดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มา Perfectcar ดาว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ดาว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อน หมื่น หลักร้อยเท่านั้นนะครับ ได้เรทดอกเบี้ยพิเศษที่ถูกในรถยูสคาร์แล้วครับผม อ่า นะครับ เดี๋ยวพามาชมภายในกันนิดนึงนะครับ ก็ สำหรับเจ้าคันนี้ก็อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะครับ ก็เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ เป็นออโต้นะครับ ทั้งสองบานหน้านะครับ อ่า สองบานคู่หน้าเป็น ออโต้เลยนะครับ เป็นไฟฟ้า สองบานหลังก็เป็นไฟฟ้าแต่ไม่ออโต้ อ่า นะครับ แล้วก็มีระบบ central lock นะครับ มีระบบ central lock ระบบกุญแจเป็น keyless นะครับ กุญแจเป็น keyless แบบนี้นะ อ่า นะครับ แล้วก็ เป็นระบบ push start คันนี้นะครับ เป็นระบบ push start สะดวกสบายนะครับ ก็กุญแจเก็บไว้ในกระเป๋าก็สามารถสตาร์ทได้เลยนะครับ ไม่ต้องเผลอเลยลืมกุญแจวางไว้นู่นไว้นี่ไว้นั่นนะครับ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยจะมีในส่วนของ Airbag นะครับด้วยนะครับ เป็นพวงมาลัยมี Airbag ด้วยนะครับ แล้วก็ multifunction นะครับ อ่า โอเคนะครับ มาในส่วนของอ่าระบบ แอร์ก็คันนี้ถึงจะเป็นตัว E ก็จริงแต่เป็นระบบ Air Auto นะครับ เป็นระบบ Air Auto แล้วนะครับ อ่ากดปุ่มนี้สามารถประมวลผลได้เลยนะครับ โอเค ในส่วนของหน้าจอก็จะเล่นได้หมดนะครับ ทั้ง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ บลูทูธ หรือ ซี ดี นะครับ เล่นได้หมดเลยนะครับ อ่ะ แล้วก็ถัดลงมาครับที่เกียร์คันนี้จะเป็นระบบเกียร์ ซี วี ที นะครับ ระบบเกียร์ ซี วี ที เบรกมือ ระบบเบรกมือก็เป็นเบรกมือไฟฟ้า อ่า นะครับ อ่า สะดวกสบายมากนะครับ นอกจากในส่วนนี้แล้วยังมีซ่อนเร้นอยู่อีกนิดนึงก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อ ยู เอส บี ใต้นี้ อ่า อ่า นี่ตรงนี้จะเป็น ยู เอส บี นะครับ อ่า เห็นกันแล้วเนาะ อ่า แล้วก็จะมีจุดปล่อยไฟ สิบสอง โวลต์อีกหนึ่งจุดก็คือตรงนี้ นี่นะครับ สามารถเสียบหัวชาร์จแบตได้อะไรได้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ภายในคันนี้นะครับ เป็นเบาะผ้า เบาะผ้าสีดำตะเข็บขาวนะครับ สวยงามเดิมๆจากศูนย์ Honda เลยนะครับ ดุดันตรงคอนโซลก็เป็นสีดำนะครับคอนโซลก็เป็นสีดำรอบคันเลยนะครับ บอกได้เลยว่าขยี้นิดนึงว่าคันนี้ ใช้งานมาประมาณ สามถึงสี่ ปี แต่คุณดูเพดานนะครับคุณผู้ชมดูเพดานได้เลยว่ายังสะอาดยังใหม่อยู่มากเลยนะครับ แล้วก็ตัวพวงมาลัยเนี่ยยังไม่ลอกเลยนะครับ เบาะนะครับปีกยังไม่ล้มนะครับ ยังไม่เสียทรงด้วยนะครับอ่าพวงมาลัยก็ยังใหม่เบาะก็ยังไม่เสียทรงนะครับ พูดได้ว่าเจ้าของเก่านะครับ หรือรถที่เราได้เข้ามาเนี่ยสภาพค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวนะครับ ย้ำราคากันอีกทีนะครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยก็คือ หกแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับ มีส่วนลดสูงสุดให้ถึง สามหมื่น บาทนะครับ ซื้อง่ายออกได้ทุกอาชีพครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับป้าย อ่านะครับ ตอนนี้เราชมภายในกันไปแล้ว มาดูกันที่หน้าภายใต้ห้องเครื่องกันบ้าง เหมือนดอมินิกโทเลโตได้บอกไว้ว่าไม่สำคัญว่าอะไรอยู่ในเครื่องยนต์ มันสำคัญอยู่ที่ใครอยู่หลังพวงมาลัยอ่าอันนี้มุกนะฮะ เดี๋ยวพามาชมกันนะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะครับ ก็คือเราเนี่ย Perfectcar ของเราเนี่ยนะครับ รับประกันในส่วนของ body นะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอน ทำไมเราถึงกล้าพูดแบบนี้นะครับ เพราะเราขายกันแบบตรงไปตรงมานะครับ ให้ข้อมูลตามจริงนะครับ หลักฐานมันฟ้องอยู่นะครับ ดูได้เลยตาม body ตามตัวถังนะครับ เม็ดอาร์คนะครับอ่ายังอยู่เหมือนเดิมนะครับอ่าเหมือนเดิมทุกอย่างสียังเป็นเดิมๆโรงงานนะครับ ยังไม่เคยแกะเลยนี่นะครับเนี่ยยังอยู่เลยนะครับ ขนาดรถ สี่ ปีนะอ่านะครับ ขนาดรถ สี่ ปีนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์ตัวนี้นะ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ สี่ สูบนะครับ ไอ วี เทค ความจุเนี่ย หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับ ให้กำลังสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะครับอ่าแรงบิดเนี่ยสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นิวตันเมตร ที่ สี่พันสามร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ส่งกำลังด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที นะครับ รองรับระบบเชื้อเพลิงได้เป็น อี แปดห้า ครับผมอ่านะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ทั้งหมดนี้ที่ให้ดูนะครับ ทั้งเรื่องการรับประกัน body แล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาแล้วนะครับ ทุกอย่างนี่นะครับ จบในโปรโมชั่นใช้เงิน สามพัน ได้ส่วนลด สามหมื่น ราคาตั้งขาย หกแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับอ่าลดแล้วเหลือ ห้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับ ก็นิดนึงเดี๋ยวไปสรุปข้อมูลทั้งหมดกันอีกที ผมจะบอกโปรโมชั่นของเดือนนี้ให้คุณผู้ชมได้ทราบด้วยว่าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอะไรบ้างนอกจากโปรส่วนลดกันแล้ว นะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวมาสรุปกันนิดนึงนะครับ นอกจากโปรโมชั่นส่วนลดที่เราให้กันไปแล้วนะ ก็พูดราคากันอีกทีนะครับ คันนี้ Honda Civic นะครับโฉม เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด E นะครับ ระบบเกียร์ออโต้ ซี วี ที นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด สีเทานะครับ คันนี้ราคาตั้งขาย หกแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ โปร จองเท่าไหร่ลดไปเลย สิบ เท่า จอง หนึ่งพัน ลด หนึ่งหมื่น จอง สองพัน ลด สองหมื่น จอง สามพัน ลด สามหมื่น นะครับ นอกจากโปรโมชั่นตัวนี้แล้วนะครับ ของเราในเดือนนี้นะครับ เรายังมีฟรีค่าใช้จ่ายนะครับ ไม่เก็บค่าจัดค่าโอนนะครับ ไม่เก็บค่าจัดค่าโอนแน่นอน ไม่มีค่าใช้จ่ายแฝงอื่นๆนะครับผม ฟรีการตรวจรถนะครับ การโอนเล่มทะเบียนทุกอย่างนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับเราก็ยังมีรับประกันในส่วนของบอดี้รถที่พูดไปนะครับ เรามีการรับประกันถ้ารถชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำถ้าลูกค้าตรวจเจอนะครับ เอามาคืนเราซื้อคืนเต็มจำนวนเงินนะครับ แล้วก็ในส่วนของการรับประกันหลังการขายนะครับ ผมจะมีการรับประกันในส่วนของเครื่องยนต์เกียร์นะครับ และ ระบบ อี ซี ยู นะครับ สูงสุด หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น โลนะครับ นอกจากตัวนี้ยังมีการรับประกันนะครับ ในส่วนของระบบไฟฟ้าแอร์วิทยุเพิ่มเติมให้อีก สามสิบ วันอ่า ครอบคลุมกันไปเลยนะครับ รับประกันแทบจะทั้งตัวรถนะครับผมนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เรายังมีซื้อความคุ้มครองให้กับลูกค้าของเราด้วยนะครับ เป็นบริการดีๆจาก W Smart นะครับ รถลาก รถยก รถสไลด์นะครับ ฟรีบริการ เติมน้ำมันฉุกเฉินนะครับรถล็อกลืมกุญแจไว้ในรถนะครับ หรือ ขึ้นแม่แรงนะครับ เปลี่ยนยางอะไหล่นะครับ ตรวจเช็คสภาพรถ หนึ่ง ครั้งภายใน หนึ่ง ปีนะครับ อันนี้แถมให้เลยเราซื้อความคุ้มครองให้ลูกค้าของเราเนี่ยมูลค่า สองพันห้าร้อย บาท แถมให้ฟรีๆกันไปเลยนะครับอ่านะครับ ก็บอกบอกได้เลยว่าจุใจนะครับ ก็ยังไงนะครับ แฟนเพจนะครับที่ดูเราอยู่นะ ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามเราไว้ด้วยนะครับผมอ่ะก็ฝากโชว์รูมนิดนึงนะครับ Perfect Qualify Used Car นะครับ ตั้งอยู่ที่ซอยลาซาล แปดสิบเจ็ด ถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า เขตบางนากรุงเทพมหานครนะครับ เข้ามาดูรถเบอร์ด้านล่างนี้เลยครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ ครับผมอ่านะครับ ติดต่อผมโดยตรงได้เลยนะครับผมผู้ชงนะครับที่ปรึกษาการขาย Perfectcar นะครับ ก็วันนี้ก็จุใจกันละ ขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ